โชว์ของขวัญ เอ็ม วี เอฟ หน่อยนี่นี่ ได้รับจากน้องมิวนิกฟอนและแบมบู react วิ่งไปสิเพนกวิน Good morning everybody ปันเตาะนิวใหญ่เลย <laughs> เอ้ยฮัดชิวจ้าชิวมองไฟ ไม่มีไฟ ไม่ได้เปิดไฟ อยากฟังคิดถึงคูณหก คิดถึงคูณหกคืนหกเลย คิดถึงคูณหกก็คือทุกคนก็เห็นอันที่พวกเราแต่งกันเองใช่ไหม คือจริงๆตอนแรกอะพอเข้าไปถึงพี่โอเขาก็เปิดเพลงเพลงหนึ่งให้ฟัง เป็นเพลงที่ชื่อคิดถึงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่ามันเป็นเพลงที่มีเนื้อร้องว่าชาเดตาเดตาอะไรสักอย่างอะไรประมาณเนี้ย ตอนแรกก็คิดว่าจะให้ เขาบอกว่าเนี่ยคลาสเนี้ยจะเป็นคลาสแต่งเพลง อืม ตอนแรกก็คิดว่าจะให้แต่งแต่งเนื้อเพลงเข้าไปตรงคำว่าชาดิดาดิดาหรือเปล่าอะไรเงี้ย อืม แต่ว่าสุดท้ายไม่ใช่ เขาก็เปิดบีทเปล่าคลอไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้แต่งให้แต่งเพลง ใช่ ก็แต่งกับคำว่าคิดถึงอะไรก็ได้อะไรเงี้ย ทุกคนก็แต่งออกมาเป็นของตัวเอง เอาท่อนที่โอเคของแต่ละคนมารวมกันให้เป็นหนึ่งเพลงเพื่อส่งให้กับแฟนคลับทุกคน ที่ปันแต่งอะเมโลดี้มันไม่เข้ากับเพื่อน สัดส่วนในการแบ่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าทุกคนลองฟังว่ามันจะไม่ค่อยไปทางเดียวกับเพื่อน ก็เลยหนูก็เลยใช้เมโลดี้ของพี่เนยแล้วเปลี่ยนเนื้อเอา กว่าจะรัก เมื่อเราไม่ใช่เพื่อนกันเท่านั้น แต่ความเป็นจริงคือคนที่ไม่ใช่ จะไกลแค่ไหนทำเท่าไรก็ไม่ใช่ ใครใครแต่ยังไม่ใช่ ก็คงเหมือนดังโลมาเอ้ยผิด เออต้องเอ้ยเอาใหม่ หนูชอบเต้นเพลงนี้กับวีมาก ตึงตึง ก็คงเหมือนดังโลมาที่มันไม่ใช่ปลาอยู่ที่ ถึงจะคล้ายแต่ก็ไม่ใช่ ต่อให้ใกล้เธอเท่าไรฉันก็ไม่ใช่แฟนอยู่ดี ถึงจะคล้ายแต่ก็เป็นได้แค่นี้ น่ารัก โชว์ของขวัญ เอ็ม วี เอฟ หน่อยนี่นี่ ได้รับจากน้องมิวนิกฟอนและแบมบู เป็นเกียรติบัตร เกียรติบัตรฉบับนี้ให้ไว้เพื่อแสดงว่าพี่ปันของ เอ็ม วี เอฟ เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าทีม บี ทรี ได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆ ขอให้รักษาความอบอุ่นดังไมโครเวฟนี้ไว้ ให้ไว้ณวันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มิวนิกแบมบูฟอน สามสาวพราวเสน่ห์ แล้วคือกระดาษอะ ตอนนี้กลิ่นมันหายแล้วแหละ แต่ว่าตอนให้มากระดาษมีกลิ่นด้วย ปันแอบจุบทับของมิวนิกหรือเปล่า หนูไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นคน เดี๋ยวจริงอะไรอย่างเงี้ยแหละที่ทำให้หนูโดน เอ็ม บี เอฟ ตก เพราะว่า ครั้งแรกที่โดน เอ็ม บี เอฟ ตก ไม่รู้ว่ามีใคร รู้หรือเปล่า แต่ครั้งแรกที่หนูพูดถึง เอ็ม บี เอฟ คือที่เขาไป Happy Birthday กันนะไม่จำไม่ได้ Happy Birthday ใคร แต่ที่แบบ มันเกิดของสักคนหนึ่งแล้วอีกสองคนไป Happy Birthday รู้สึกว่าน่ารักมาก <laughs> วันนี้จะนะครับขอบคุณครับน้องนายเฮ้ยนายเอาจริงนะ ถ้านายเปิดขายอะพี่ว่าแฟนคลับพร้อมซื้อหลายคนเลยนะ วันนี้ดูไลฟ์แล้วเน็ตกระตุกใช่ เน็ตเราไม่ดีเปล่านาย เฮ้ย แอปดีนะ แอปเรา work นะ แอปเราดีนะ react วิ่งไปสิเพนกวิน มันจะไม่ real สิ เพราะว่าหนูดูไปแล้วอะเอาก็ได้ แต่หนูดูไปแล้วอะทนไม่ไหว ต้องดู มันก็จะไม่ real แต่ว่า มาทำให้ <gasps> ปลอมไหม เนี่ยหนูดูแล้วรู้สึกแบบว่า เอ็ม วี แบบ very พี่ไข่มุก มีความดิสโตะนิดๆ จะเป็นจะเป็นคนแรกก่อนใครๆ อุ๊ย สตังกับพิมพ์คล้ายๆกันเลย น่ารัก ช็อตนี้ อัมเดต ครั้งแรกที่ดูอัมเดต ชุดมิวนิกเหมือน heavy rotation เอ้ยไม่ใช่เหมือน high tension ของหนูเลย เหมือน high tension ของมิวนิกได้ปะสีม่วงเหลือง เอ้นิวไลล่าครับ นิวไลล่า เฮ้ยดุซะหน่อย เฝ้าดูเธอจากฟ้า แต่ตรงนั้นไม่ได้น่าชอบเขาใช่ไหมทำไมต้องเป็นกัน น่าวิ่งไปข้างหน้ากัน สิเป็น ไปถึงคนที่ครองรักที่ยิ่งใหญ่คือความชนะได้ที่ไหน เอาไม่ต้องไปให้ถึงใจยากเพียงใดจีจี้เป็นสาวแล้ว พี่ไข่มุกน่ารัก พี่ไข่มุก น่ารักมาก พี่ผัดผมก็น่ารัก แบมน่ารัก นี่พี่ลีนะ ช็อตนี้จิ๊บสวยมาก เอ๊น้องพิมพ์ เห็นสตังเป็นกุ๊กตลอดเลย ทำไม่ได้ วิ่งขึ้นไว้จะกลัวอะไร น่ารัก ทุกคนน่ารัก หนึ่งสองสามสี่ห้า คือตอนนี้ไม่ร้องเป็นเพนกวินแล้วร้องเป็นเพนกวินนะ ชินอะ ตอนดูครั้งแรกหนูขำมิสเตอร์พีมาก ขึ้นมาอย่างน่าตกใจมิสเตอร์พีแอบเหมือนมิสเตอร์โปโป้ในดราก้อนบอลเหมือนกันนะ คุณได้ reference มาจากมิสเตอร์โปโป้ใช่ไหม สรุปไม่ใช่ โอ้ น่ารัก นี่มี end credit ด้วยจำได้ มั่นใจ อื้อหือ ถ้าใครมาเห็นหนูแค่ช็อตนี้คงคิดว่าหนูร้องไห้ <laughs> พึ่งหาว ขึ้นไว้จะกลัวอะไร อ่ะฟังคิดถึง ไปแล้วนะ บ๊ายบาย นั่งมือก็ได้ <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่อยู่กันถึงตอนนี้นะครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ พรุ่งหมายถึงว่าที่ theater นะ ไม่ได้จะมาเล่นพรุ่งนี้นะ โอเค ไว้เจอกัน ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบายจ้า สวัสดีครับ
วิ่งไปเลยเพนกวินมีความเป็นไปได้ไหมอีกไม่นานก็ได้รู้เพียงลืมคำว่าแพ้ไปบินไปเลยเพนกวิน